ก็ที่นี่นะครับผมมันจะมีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานนะครับนะที่พูดต่อๆกันมาว่า พื้นที่นี้มีคนเคยเจอนะครับเงาปริศนาหรือไม่ก็รูปร่างลักษณะจะคล้ายๆเป็นผู้หญิงโบราณนะครับผมก็เลยนึกถึงเรื่อง ที่เขามาถ่ายคณะนักเรียนนะครับนะครูกับนักเรียนมาทัศนศึกษาที่วัดแห่งนี้นะครับนะมาเที่ยววัดปรากฏว่าก็ไปตั้งกลุ่มกันนะครับแล้วก็ไปเซตกันที่บริเวณเชิงบันไดนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับภาพนี้เลย เนี่ยภาพนี้นะครับนะแล้วปรากฏว่าในภาพนั้นมีคนสังเกตเห็นบริเวณหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหมือนจุดดำๆขนาดใหญ่นะแต่พอซูมไปแล้วปุ๊บปรากฏว่าเป็นรูปใบหน้าของผู้หญิงนะผู้หญิงคนโบราณนะครับที่เป็นลักษณะขาวดำนะครับนะซึ่งเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่เห็นนั้นอาจจะเป็นรอยด่างดำบนองค์เจดีย์หรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่า จุดบริเวณนั้นนะฮะไม่มีลักษณะของรูปด่างดำที่เป็นรูปใบหน้าใดๆเลยนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็มองไปยังบริเวณจุดนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเขาลบออกหรือว่ามีการขัดองค์เจดีย์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามาดูตอนนี้ก็คือไม่เห็นนะครับนะไม่มีนะครับเขาก็เอามาเทียบเคียงว่าจริงๆแล้วมันมีลักษณะคล้ายๆใบหน้าของหญิงสาวสมัยคนโบราณจริงๆนะครับนะ เมื่อเอ่ยชื่อถึงภูเขาทองในอยุธยาหลายคนคงจะนึกถึงเจดีย์ที่มีความสูงใหญ่ที่ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าในทุ่งกว้างและเจดีย์องค์นี้นะครับอยู่มานานนับหลายร้อยปีด้วยนะ และที่นี่นอกจากจะมีประวัติศาสตร์การสร้างแล้วก็ยังมีตำนานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ตำนานของหญิงชาวบ้านนางหนึ่งนะครับในอดีตที่ไม่ได้จากไปอย่างสงบ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่พื้นที่ของวัดภูเขาทองนะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะทุกคนซึ่งวันนี้เป็นวันที่2ของการมีพิธีบวงสรวงนะครับที่นี่นะฮะเป็นพิธีกรรมที่จัดเพียงแค่2วันคือเมื่อวานกับวันนี้วันที่10วันที่11เนาะ นะครับวันนี้ก็คือวันที่11นะฮะช่วงงานเนี่ยจะมีในช่วงตอนเย็นๆนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงกันเวลาประมาณตอนเที่ยงนะครับก็จะพาเพื่อนนะฮะมาเยี่ยมชมนะสถานที่นะครับวัดภูเขาทอง ของจังหวัดอยุธยานะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เคยมาที่นี่1ครั้งนะครับแต่ตอนนั้นคือ เหมือนผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามานะครับก็อาจจะยังไม่ได้ทำเป็นคลิปอะไรแบบดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ
ทุกวันนี้นะครับวัดภูเขาทองเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนเคารพศรัทธาและที่นี่ก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่ามากมายที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งและก็มักจะมีผู้คนนำเครื่องสักการะมากราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุในวัดแห่งนี้อยู่เป็นประจำ
นี่กำลังสร้างใหม่มีพุทธรูปอยู่จำนวนทั้งหมดมีพระพุทธรูปจำนวนทั้งหมด9องค์ด้วยกัน องค์กลางเนี่ยจะเป็นทรงเครื่องนะครับ ทรงเครื่องจักรพรรดิ ไปเราไปตรงนี้กันก่อน นี่จะเป็นหน้าทางเข้าเนาะ
และพื้นที่ที่เรากำลังจะเข้าไปนี้นะครับที่นี่คือพระอุโบสถเก่าครับที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ภายใต้หลังคาขนาดใหญ่เพื่อคงสภาพของโบราณสถานที่มีอายุนับหลายร้อยปีเอาไว้ส่วนภายในยังคงเป็นของเดิมในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ก่อด้วยอิฐถือปูนแบบโบราณอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตามคติการสร้างอุโบสถแบบดั้งเดิมครับ
ตรงนี้จะมีป้ายนะครับคาถาบูชาพระพุทธสุวรรณ บรรพตบรมไตรโลกเชษฐ์ หรือหลวงพ่อภูเขาทองนะทุกคนก็จะเป็นคำกล่าวนะเป็นภาษาบาลีแล้วก็จะมีภาษาไทยนะครับว่าตามนะฮะข้าพเจ้าผู้เลื่อมใสยิ่งแล้วขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้าซึ่งพระพุทธสุวรรณบรรพตบรมไตรโลกเชษฐ์ผู้แจ่มใสดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ในกลางหาวเป็นผู้เบิกบานดังดอกปทุมอันเบ่งบานในยามเช้าฉะนั้น ขอความสุขสวัสดีทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ นะครับพื้นที่ตรงนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายมากทุกคน เนี่ยดูดิหลังคาเขาก็จะแบบนะครับสร้างได้ดีมากนะครับเป็นแบบสมัยใหม่นะฮะ เนี่ยทำสวยงามนะทุกคนแต่ตรงนู้นเนี่ยจะเป็นภูเขาทองเนาะนะครับท้ายสุด นะตรงนี้เราก็เดินเข้ามานะครับจะเห็นว่ามีองค์พระประธาน2องค์ด้วยกันนะซึ่งองค์นี้คือพระพุทธสุวรรณบรรพตบรมไตรโลกเชษฐ์นะครับส่วนอีกองค์นี้นะครับองค์สีขาวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราเดินมาดูนะว่าพระองค์มีพระนามว่าอะไรนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นทางเดินที่เป็นไม้นะฮะเดิน นะครับสะอาดมากพื้นที่นะครับบริเวณนะครับได้รับการดูแลดีนะครับทุกคน
และพระองค์ขาวที่เรากำลังสักการะกราบไหว้อยู่นี้นะครับ นี่คือหลวงพ่อเสือครับ
เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีพระพุทธรูปถึง2องค์ด้วยกันเนาะ ซึ่งก็จะหันหลังชนกัน นะครับ องค์หนึ่งก็จะหันหน้าไปทางด้านที่เราเดินทางเข้ามาด้านหน้าตรงนู้นเนาะส่วนอีกองค์หนึ่งก็หันหน้าเข้าองค์เจดีย์นะครับภูเขาทอง นะครับ
บริเวณโดยรอบอุโบสถนะครับ มีการปรับพื้นที่ให้สาธุชนและนักท่องเที่ยว สามารถเดินชมได้โดยไม่กระทบกับโบราณสถานแห่งนี้เลยนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญของวัดภูเขาทองเลยก็ว่าได้นะ เพราะเป็นสถานที่ที่บอกเล่าถึงอดีตของอยุธยาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ
ดูเหมือนว่าท้องฟ้าในวันนี้นะครับนะมันก็ยังแบบดูแบบไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวันนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดอยุธยานะครับน้ำท่วมอยู่เนาะนะครับในหลายๆพื้นที่ตอนแรกก็มากังวลอยู่เหมือนกันนะว่าจะมาถึงหรือเปล่านะครับแต่ก็มีความรู้สึกนะครับว่าน่าจะไม่ท่วมแหละนะครับการมาที่วัดภูเขาทองนะครับต้องเช็คข่าวให้ดีนะครับนะทุกการเดินทางทุกคนฝนมันตกหนัก เดี๋ยววันนี้ก็ภาวนาอย่าตกนะฮะจะได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ตรงนี้เป็นเจดีย์ลายนะครับผมเจดีย์ย่อมุมไม้12ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมที่เรือนธาตุก่อเป็นซุ้มนะครับคูหายื่นออกมาทั้ง4ด้านแต่ก่อเป็นซุ้มตันสันนิษฐานว่าทำขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น นะครับก็จะมีป้ายบอกกล่าวให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้อยู่เนาะ นี่นะครับผมอันนี้คือเจดีย์รายนะทุกคน เจดีย์รายด้านนู้นก็เจดีย์รายนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีเจดีย์รายเนี่ยอยู่โดยรอบนะองค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะทุกคนเราจะพาเพื่อนๆนะขึ้นไปกราบสักการะนะครับองค์พระพุทธรูปนะฮะบน เจดีย์ภูเขาทองนะครับซึ่งก็จะมีบันไดที่ทอดยาวขึ้นไปเนาะนะครับซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าบันไดนั้นค่อนข้างชันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีราวเหล็กนะครับเราก็ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินขาอะไรเงี้ยแนะนำนะฮะอยู่ข้างล่างดีกว่านะฮะเพราะอาจจะหงายหลังได้นะโดยเฉพาะในช่วงแบบฝนตกทุกๆวันเนี้ยอาจจะมีความลื่นของบันไดด้วยแต่ถ้าใครอยากขึ้นไปจริงๆนะครับก็ให้ขึ้นไปอย่างใจเย็นๆนะครับนะแล้วก็ใช้ราวบันไดเนี่ยดึงตัวนะครับประคองไว้ดีที่สุดนะเพื่อความชัวร์ นี่ไม่ทันขาดคำตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วทุกคน ฝนตกแล้วทุกคน แต่คิดว่าน่าจะตกไม่เยอะนะฮะ แต่ก็จะ ต้องหลบฝนกันก่อน เอาสิครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนก็ได้ทำการตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคน เราก็มาหลบอยู่ที่บริเวณเต็นท์นะครับใต้ฐานนะครับใกล้ๆฐานกับองค์เจดีย์ภูเขาทองนะทุกคน เป็นแนวกลางเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบมีโต๊ะวางเครื่องสักการะนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนาะแล้วก็นู่นครับองค์เจดีย์ นะครับทำกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา อยู่ๆก็ตกเลยนะครับ คือไหนๆก็มานั่งใกล้กับเจดีย์ภูเขาทองนะครับนะ ก็จะมีเรื่องเล่านะครับที่เป็นตำนานนะครับหลายท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างนะครับนะซึ่งผมเนี่ยก็พอฟังเรื่องราวปุ๊บก็เลยนึกถึงตอนที่มีคณะนักเรียนครูนะครับเขามา เดี๋ยวนะผมหลบฝนแป๊บนึงลมมันแรงทุกคนลมแรงจริงๆนะครับแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ ก็ที่นี่นะครับผมมันจะมีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานนะครับนะที่พูดต่อๆกันมาว่า พื้นที่นี้มีคนเคยเจอนะครับเงาปริศนาหรือไม่ก็รูปร่างลักษณะจะคล้ายๆเป็นผู้หญิงโบราณนะครับผมก็เลยนึกถึงเรื่อง ที่เขามาถ่ายคณะนักเรียนนะครับนะครูกับนักเรียนมาทัศนศึกษาที่วัดแห่งนี้นะครับนะมาเที่ยววัดปรากฏว่าก็ไปตั้งกลุ่มกันนะครับแล้วก็ไปเซตกันที่บริเวณเชิงบันไดนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับภาพนี้เลย เนี่ยภาพนี้นะครับนะแล้วปรากฏว่าในภาพนั้นมีคนสังเกตเห็นบริเวณหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหมือนจุดดำๆขนาดใหญ่นะแต่พอซูมไปแล้วปุ๊บปรากฏว่าเป็นรูปใบหน้าของผู้หญิงนะผู้หญิงคนโบราณนะครับที่เป็นลักษณะขาวดำนะครับนะซึ่งเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่เห็นนั้นอาจจะเป็นรอยด่างดำบนองค์เจดีย์หรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่า จุดบริเวณนั้นนะฮะไม่มีลักษณะของรูปด่างดำที่เป็นรูปใบหน้าใดๆเลยนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็มองไปยังบริเวณจุดนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเขาลบออกหรือว่ามีการขัดองค์เจดีย์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามาดูตอนนี้ก็คือไม่เห็นนะครับนะไม่มีนะครับเขาก็เอามาเทียบเคียงว่าจริงๆแล้วมันมีลักษณะคล้ายๆใบหน้าของหญิงสาวสมัยคนโบราณจริงๆนะครับนะและมันก็ตรงกับเรื่องที่ผมได้สืบเรื่องราวมาว่าขออนุญาตนะครับหลบฝนฝนมันสาดทุกคนแป๊บนึง ขออนุญาตเปลี่ยนมุมแป๊บ โหยฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆทุกคน นะฮะผมก็เลยไปทำการสืบค้นหานะครับนะก็ได้เรื่องหนึ่งจากตำนานนะครับว่าที่ว่ากันว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการเกณฑ์คนนะครับมาสร้างองค์เจดีย์หนึ่งในนั้นก็จะมีหญิงชาวบ้านที่ความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามากๆนะครับนั้นพอทราบข่าวที่ว่าจะสร้างเนี่ยก็มานะครับมาขนหินขนทรายนะครับนะยังพื้นที่บริเวณนี้นะครับนะแต่ปรากฏว่าในขณะที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองไปก็เกิดอุบัติเหตุนะครับนะโดนกองหินเนี่ยหล่นทับใส่แล้วก็เสียชีวิตอย่างพื้นที่บริเวณนี้ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยยังคงสัมผัสพลังงานอะไรเหล่านั้นได้อยู่นะเรื่องอื่นอะไรจะเป็นยังไงที่คนเห็นนอกเหนือจากนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่ละท่านที่มาเยือนสถานที่นี้แล้วกันนะจุดที่วางดอกไม้ธูปเทียนนะครับสักการะพานบายศรีต่างๆเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน นะครับนี่คือ บันไดที่เราจะต้องเดินขึ้นไปในแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะทุกคนมันสูงอยู่นะ แต่ว่าเราจะไปกันแบบช้าๆสบายๆทุกคน ไป เฮ้ยเพราะอากาศมันฝนตกนี่รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นนะฮะทุกคนอากาศแบบเคลียร์มาก ไป มาแล้วนะครับทุกคน เนี่ยตรงนี้มันก็ไม่มีรูปหน้าคนอะไรนะที่จะเป็นบ่งบอกได้ว่าเป็นร่องรอยของ คือจินตนาการไม่ออกเลยว่ามีรูปหน้าคนอะไรยังไงเกิดขึ้นในรูปภาพนะทุกคน นะ นี่บริเวณชั้นที่1นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ มันจะมีราวบันไดเนี่ยทุกคนเนี่ยราวเหล็กเนี่ยนะฮะให้เราสามารถที่จะเหนี่ยวตัวเราไว้นะฮะเพื่อป้องกันเพราะว่ามันชันแบบ เอาเรื่องเลยทุกคน ขึ้นมาแล้วไปเรื่อยๆทุกคน อากาศเคลียร์มากๆสดชื่น นะครับ นี่ชั้นที่2นะครับนะที่มันเหมือนเป็น นะครับที่เป็นแบบเดินได้เนาะ เราก็ขึ้นไปต่อเลยให้สุดเลย มันจะมีอยู่3ช่วงทุกคน ไป ขึ้นมาถึงตรงนี้พอมองแหงนหน้าขึ้นไปด้านบนเนาะ เห็นว่าจะมีกรอบที่เป็นเหมือนแบบซุ้มประตู เป็นทองนะฮะทุกคน เป็นสีทอง แล้วเขาแบบ กระทบกับแสงพระอาทิตย์พอดีแล้วแบบโอ้โหเงยหน้าขึ้นมาแบบวิ่งเข้าตาเลยเมื่อกี้มึนเลยนะ สวยดีฮะ ไปครับทุกคนมาแล้ว นี่ก็เป็นบันไดที่เราเดินขึ้นมาดูความชันดิเห็นปะ เนี่ย นะฮะ จะบอกว่ามันมีความระมัดระวังเลยต้องระมัดระวังอย่างมากนะจะเดินขึ้นมานะครับแต่ถ้าคุณขึ้นมาแล้วคุณจะเห็นมุมนี้ทุกคนเห็นปะ นะครับ เห็นได้เลยว่าเมฆมันเป็นแบบมืดๆทึมๆนะฮะ หลายๆจุดเลยนะแล้วบางพื้นที่ก็ยังตกอยู่เห็นไหมฮะ นี่เราพาทุกคนเดินดูชั้นบนสุดของ นะครับเจดีย์ภูเขาทองเจดีย์หลัก1ใน5ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะทุกคน บันไดทางลงทางขึ้นเนี่ยรู้สึกจะมีอยู่4มุมด้วยกันนะ ใช่ไหม และที่นี่นะครับก็ยังมีเรื่องปาฏิหาริย์ด้วยนะครับนะนอกจากเรื่องลี้ลับ เคยมีหลายท่านนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้แหละนะครับขับรถผ่านมายังสถานที่นี้ในช่วงโพล้เพล้นะครับยังหัวค่ำอยู่ปรากฏว่าก็ได้มองขึ้นไปที่ยอดขององค์พระเจดีย์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเห็นเหมือนเป็นเปลวแบบลักษณะเหมือนเป็นไอเป็นหมอกอะไรสักอย่างนึงเนาะแต่ว่าที่สำคัญคือมันเหมือนมีแสงเกิดขึ้นอยู่ที่องค์ข้างบนยอดเจดีย์นะทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ที่แบบแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นนะครับให้ชาวบ้านที่เขาแบบผ่านไปผ่านมาที่นี่เห็นนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีประตูทางเข้ากรุณาถอดรองเท้าและระวังศีรษะไป เข้าไปดูกันเข้าไปกราบสักการะกันทุกคน เพื่อชิบ โอ้โห
และที่ด้านบนของเจดีย์นี้นะครับจะมีห้องใจกลางที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุให้ได้เข้าไปกราบสักการะกันซึ่งจะเป็นเส้นทางขนาดพอดีให้เดินลอดเข้าไปด้านในนะครับและปลายทางนั้นก็จะพบกับห้องห้องหนึ่งซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่มากและตรงนี้ก็คือใจกลางขององค์เจดีย์ภูเขาทององค์นี้นั่นเองครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ศูนย์กลางเลยนะครับนะความสำคัญนะถ้าใครได้เดินทางมายังวัดภูเขาทองนะครับต้องไม่พลาดเลยนะครับที่มาถึงแล้วคุณก็ต้องเดินขึ้นมาให้สุดเลยนะครับนะชั้นบนสุดเลยแล้วประตูทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันระหว่างทางขึ้นที่มาจากทางหน้าวัดเนาะนะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะเดินวนมาก็จะเห็นว่ามีช่องช่องหนึ่งที่เปิดเป็นทางเข้ามาแล้วเราก็เดินเข้ามานะครับถอดรองเท้าก็ระวังศีรษะด้วยนะเข้ามาก็จะมาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับนะมาขอพรมากราบไหว้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราเข้ามาจากด้านหน้านะครับทางถนนนะก็จะเห็นมีพระบรมรูปก่อนนะครับนะแล้วก็ตรงเข้ามาเนี่ยจะมีสถานอยู่ ผมว่าลมน่าจะตัดเสียงผมไป เยอะเพราะตรงข้างบนนี่ลมแรงมากทุกคน เนี่ยครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่สำหรับมาประกอบพิธีบวงสรวงนะครับนะก็เมื่อวานนี้เป็นวันแรกอาจจะมีพิธีกรรมต่างๆมีการแสดงด้วยนะ ฮะวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งวันเช่นกันนะก็จะมีการจัดไฟนะครับแสงสีเสียง ครบเครื่องเลยนะฮะทุกคนเนี่ยอันนี้แสงไฟเนาะตอนคืนเนี่ยเจดีย์จะสวยมากนะครับด้วยแสงเหล่านี้นะครับหน้าสีต่างๆนะฮะที่แสดงถึงความอลังการยิ่งใหญ่ของพื้นที่นี้ทุกคนน่าสนใจมากนะครับและบริเวณตรงนู้นเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะที่คอยต้อนรับนะคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวทำบุญนะครับมีร้านต่างๆแต่วันนี้มันเพิ่งเจอฝนไปเมื่อกี้เดี๋ยวร้านคงจะมาตั้งกันนะทุกคน ลมแรงมากทุกคนตอนนี้ นะครับมีทั้งฝนมีทั้งลมนะฮะตอนนี้แต่ว่าฝนมันหยุดไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือแต่ลม แดดก็เริ่มจะเห็นออกมาแล้วนะครับทุกคนเห็นพระอาทิตย์แล้ว ใจชื้นขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้แต่ลมเย็นนะฮะทุกคน อากาศดีอากาศดีสดชื่น เดี๋ยวเราไปลงด้านหน้าดีกว่านะฮะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ด้านบนของเจดีย์ภูเขาทองนะครับที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาทุกคน ตรงนี้ก็ได้ดีกว่าปะ ลมแรงมากทุกคนบนลมแรงจริงนะฮะ แต่เวลาที่เราเข้าไปในห้องนะครับนะใจกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อบนิดนึงนะอบอ้าวนิดนึงแต่ว่าอากาศก็ถ่ายเทได้ดีอยู่ นะครับ ก็ดีที่สุดก็คือเข้าไปจำนวนคนไม่เยอะเนี่ยน่า จะโอเคแต่เข้าไปหลายๆคนเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะแย่งกันหายใจอยู่นะ <laughs>
ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2112 หลังจากพระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดี ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาจนแตกพ่าย พระองค์ก็ได้สั่งให้สร้างเจดีย์ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ โดยสร้างในแบบฉบับศิลปะมอญพม่า และก็สร้างได้แค่เพียงรากฐานเท่านั้น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2127 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้ จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญพม่า เลยทำให้เจดีย์ภูเขาทองอย่างนี้นะครับ มีลักษณะที่สง่างาม ดังที่เห็นในยุคปัจจุบันนี้ครับ
เห็นได้ชัดว่าจะมีฐานและมีทางเข้าออกเนาะ อาจจะแบบดู แบบ แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันกับพื้นนี่แหละนะแต่ว่าก็จะมีความเป็นชั้นอยู่ นะครับ เอ้ยเป็นอะไรมาก่อนเป็นวิหารหรือเปล่า นะครับที่นี่มาดูกันทุกคน มีเต็นท์อยู่นะครับ จุดพื้นที่ตรงนี้นะครับดูแล้วนะครับตรงนี้เหมือนเป็นฐานชุกชีนะครับเหมือนเป็นฐานที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปเก่า ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ไว้แค่โครงสร้างคือฐานเนาะนะครับเป็นจุดที่เราดูออกอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ดูไม่ยากเลย นะครับเป็นฐานเนาะ แล้วก็จะมีฐานอยู่ 1 2 3 4 5 คาดว่าน่าจะใช้เป็นที่ ติดองค์ตั้งของพระพุทธรูปนะที่ฐานพระรูปถึง5องค์ด้วยกัน มีหลักฐานบันทึกอยู่ว่าเจดีย์นะครับภูเขาทองเนี่ยก็ได้รับการบูรณะมาในหลายยุคหลายสมัยนะครับนะถึงแม้จะสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการรบชนะนะครับแต่ก็มีร่องรอยนะครับอย่างที่กล่าวไว้นะครับของการบูรณะอยู่บ่อยครั้ง แต่ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ คือองค์เจดีย์เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นองค์ขาวล้วนเลยนะครับแต่ที่เราเห็นกระด่างกระดำเนี่ยมันเกิดจากร่องรอยของกาลเวลาเนาะที่จะมีเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับความด่างดำนะมันเป็นธรรมชาติที่เราไม่สามารถจะห้ามได้แต่ความสวยงามความยิ่งใหญ่นะครับลวดลายเส้นต่างๆเนี่ยนะตามชั้นฐานขึ้นไปจนถึงองค์เจดีย์เนี่ยก็ยังคงเป็นศิลปะที่เราสามารถมาเยี่ยมชมแล้วก็ซึมซับในอดีตได้อย่างดีทุกคน
หากใครได้เข้ามากราบสักการะเจดีย์ภูเขาทองนะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธาแล้วก็ คุณอาจจะสัมผัสได้ถึงลมเย็นที่วูบวาบ หรืออาจจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายกลิ่นดอกบัวที่ลอยมาตามกระแสลม นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่า จิตที่เราอธิษฐานไว้นะครับ ได้รับการรับรู้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทวดาที่ดูแลรักษาเจดีย์ภูเขาทอง และแผ่นดินอยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ
เห็นชั้นบรรยากาศของก้อนเมฆไหมครับ มันเหมือนกับรวมตัวแล้วนะทุกคนนะมันมาอีกแล้ว นะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้มันมาหนักกว่าเดิมนะฮะเมื่อเช้าที่ตกไป สักพักหนึ่งมันยังไม่หนาขนาดนี้ตอนนี้คือมันหนาแล้วนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับนะตามกำหนดการคือวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มี นะกิจกรรม นะแสงสีเสียงของทาง วัดภูเขาทองทุกคนโหมืดตึบเลย บรรยากาศนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นงานแสงสีเสียงนะครับพิธีภาคพิธีกลางคืน นะแต่เราคงอยู่ไม่ถึงกลางคืนนะครับก็ ไม่เป็นไรนะ ก็มีให้ติดตามอยู่นะครับนะหลายช่องทางช่องหลักของอยุธยาก็มีนะครับนะเขาก็จะมีลงนะภาพประทับใจนะครับเป็นคลิปสวยๆ นะครับนี่เรามาดูเจดีย์นะไกลๆก็สวยงามอีกแบบเนาะจะเห็นว่าเนี่ย <coughs> บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วนะครับ นี่เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับทุกคนก็มีประมาณเท่านี้นะครับนะที่วัดภูเขาทองนะครับบรรยากาศที่ผมมาฝากเพื่อนๆนะครับผมท่านใดสนใจก็เดินทางมาท่องเที่ยวทำบุญไหว้พระที่นี่ได้นะครับณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะทุกคนพระเจดีย์1ใน5นะครับของอยุธยาเลยเก่าแก่ที่สุดแล้วก็ อลังการที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับMIXMUต้องขอตัวลาทุกคนนะฮะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้านะครับจะพาเพื่อนไปที่ไหนยังไงนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่ผมจะได้สถานที่ที่สำคัญนะมีตำนานมีเรื่องเล่าสถานที่ที่น่าสนใจพาเพื่อนๆไปไหว้พระทำบุญด้วยกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ